คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก่อนนี่
ครับ
งวดหนึ่งหันเท่ากับว่าให้คนนำบ้านนี่มันให้เป็นหลักสิบหมด09ก็หลักสิบหมด รถมาฮอด09เนาะเราให้
ครับ
ใครอยู่
จริงๆ ผู้เซียนเขาก็
ที่จริงคัดนั้น
ไปกลับคือเก่า
คัดไว้อยู่หนึ่งหันว่า ก็ที่บ่ให้ตรงกันกับของเฒ่ามันก็คนให้คนละอันเนาะก็เลยให้ไปจังซั่นนะ
ครับ
ตามที่จริงเลขเราลงตัวเดียวกันล่ะแต่ว่ามันเลยให้ไปจังซั่น
อืม
เกี่ยวเลยบ่คือจังได๋เฮือเอาโดนเติบ
เอา เอาเลยล่ะครับ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนครับแป๊บนึง
เอาเลยเอานั่นมา เอานั่นมาเอาเลย ครับ
สมมุติว่าครับ
หมูมา
อ่ะเดี๋ยวสมมติ
คันยังบ่ถูกอยู่งวดนี้บ่ เลขวิ่งเด้
ครับ
บ่ต้องมานั่นดอก <laughs> เลขวิ่งงวดนี้ยังบ่เข้าอยู่เด้
ครับผม
กับเลขตรง6คู่นี่ สิไปเฮ็ดเด้อพุ่นก็เอานี่ล่ะเนาะ
ครับอันนี้
เพราะว่าเอานี่ก็บ่ยากดอกไปเฮ็ดพุ่นก็ได้
อันนี้มันคือหยัง รอบ
อันเขาเอิ้นอีโง
แล้วสมมติว่าเราเก็บในเหลี่ยมใหญ่
เนื้ออีโง
เหลี่ยมใหญ่เพิ่นเขียนเนี่ย
นี่อยู่ในนี่ในกระเป๋าด
เขาว่าอีโงนี่หมายถึงว่าเอาไปตั้งไว้ซื่อๆมันก็เข้า บ่ได้มีเหยื่อหยังเด้
ครับ
เอาไปตั้งไว้นำมันพุ่มไม้พุ่มหยังไปแล้วก็ตั้งไว้
บ้านก็หลอดคอครับ
ปลาโดปลา สวายปลาบึกปลาหยังเขาหมด
ครับ
ปลานิลบักรุ่นละโล2โลเขาหมด
งู
จะเป็นร้อยเด้อยู่ในน้ำเอาไปให้มันพอ200เราเฮ็ดไว้ <laughs>
บวงหนู200บาท
ตู้หัวนี่สงสัยบ่ทันได้เด้อ
บ่วงอะ200แล้วอันนี้ก็200โอ้ยไปเขาเจ้าเฮ็ดบ่วงหนู200 นี่ก็200อีกบ่แม่น
แม่น มันพุ่นเด้คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ได้กินมันปลาน้อยก็เทิงหนูน้อยเดี๋ยวนี้เห็นบ่ล่ะ
200 แม่นครับ ช่วงนี้สงสัยวันนี้เลขสิมา200
ให้คุณพ่อ ครับมันคำนวณให้สดๆเลย
คันบ่พื้นพัดลมมันก็แม่นอยู่ว่าสามมันมาแรง
แต่งวดนั้นเขาตรงๆ3ตัวเนาะพอเนาะ
เขานี่สามตัวนี่สามตัวนี่สิบ่ให้ดอกว่านี่มันอย่ามันพลาด
812ไหมครับ ครับ ครับ
สองงวดต่อกันแล้วสามตัว
ครับ เอา2ตัว
งวดก่อนนี่ก็เขาเอาแค่สองตัวบัด
ครับ
มันเสียเงินถิ่มไว้ซื่อแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอ้ยังพอว่าต้องสวมเลย
57เนาะ5 7 7 0ได้4ได้5
ได้บ่นี่ให้หมอกเขาบ่เนาะ สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
เนี่ยเอาว่าดีบ่ดี บ่ถือก็ยังมาใส่อยู่เนาะ
ไม่ เฮ็ดจะได้เนาะ
ตามคือเก่าแล้วพ่อ
เบิ่ง
มันมีผู้เบิ่งบ่ล่ะ
เพื่อว่าตามมันเข้า
มันเบิ่งซั่นบ่
หลายอยู่เดะครับคนเบิ่ง
บ่เบิ่งจังได้เบิ่งเพิ่นมาเพิ่นน่ะเป็นร้อยแล้วนี่เห็นบ่
บ่
อันว่าพอใช้รถได้ยินแต่ชื่อว่าซั่น เอางวดนี้ล่ะ
ว่าสิฟันให้ตัวเดียวงวดนี้
หึ
อืม
ฟันให้ตัวเดียวเลย
เป็นแขนเลย
มาจังไดก็พ่อ
แคนๆตัวเดียวบาดนี้แต่ว่ามันเลขมันมีอยู่6 คู่นะ
มันสิเป็น 67โอ้
ครับ
มันสิอันนั้น
เลข6 คู่นี่จักมันสิเป็นจั่งใดมันมีเบิ้ลอยู่2คู่
สิจับไป ค่ะ สิฟันให้ตัวเดียวว่าซั่น
มันแม่นเด้
โอ้ แน่นอนแท้พี่น้อง
มันสิถูกบ่ซั่นวะเนาะแต่ว่าแต่เก่ามันก็คันมันเป็นจั่งซี้นี่
กะบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
มันผิดเทื่อหนึ่งแล้วนี่
บัง มัน
คิด
มันจะ
เป็นการ
ว่าสิเป๊ะ
บ่พลาดเลยงวดนี้
คิดว่าสิเป๊ะนะแต่มันสิเป๊ะบ่เป๊ะเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
เอา
ฟังบ่ มันเป็นการคำนวณนะพ่อเนาะ
คำนวณเด้
เพราะว่า
มันบ่ฝันแต่ว่าเลขฝันเขาเจ้าหั้นเข้าอีหลี
ฟังบ่
อันมันเพิ่นได้ 014นี่
ครับ โอ้คุณแม่อยู่อันนั้นนะอยู่ร้านค้าบ่ครับ
อบตมันก็ได้ เขาได้ บ่แล้วนี่ร้านหลัง
ครับ
กินกันหัวแต่เช้าว่านเนาะ
ค่ะโอ้
คนเด็ดตรงๆ
เขาถือกันให้เนี่ยมันบ่ตรงดอกได้14 41นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เขามันซื้อใจใหญ่แน่จั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
คนใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใจ ถือเทื่อละ200,000 300,000นี่เขา
เดี๋ยวให้พ่อคิดซะก่อนจังสิมีสมาธิเนาะค่ะเนาะ
เอาให้สองตัวไปเลย เอาคนฟ้องหัวเอาเขียนผู้สิเขียน
พ่อเว้าสู่ FC ฟังซะก่อนจ้าเดี๋ยวจังให้เพิ่นเขียนพ่อเว้าสู่ฟังซะก่อน
เราไปทางไหนล่ะ
เอาเว้าสู่ฟังซะก่อนที่ไปที่มามันเป็นจังไดจ้า
ที่ไปที่มามันก็บ่ถือหันเนาะ
<laughs>
เห็นว่ามันถือ
เว้าแต่ง่ายเลยเนาะพ่อเนาะ
มันบ่ถือก็คือบ่ถือ
จ้า
ครับ
บาดว่าสิแก้ตัวเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
แต่ว่าสถิติ
ค่ะ
ลองเบิ่ง
เดิม10งวดติดบ่เคยพลาด
บ่พลาดนี่
ครับ
ไล่เลี่ยงมาเลยนี่มันบ่ผิดนี่มาผิดหนึ่งหันคือ90คือ90ที่จริงเลขมัน06 0 06 05เนาะหนึ่งหัน
ครับ
ดึง0ได้ใส่6กับ5บาทนี่หม้องหนึ่งมันได้ 4กับ5ได้5กับ4มันตัวเดียวกันนะคันยังบ่มาเลขวิ่งยังบ่มาบาดนี้อยู่บ่
ค่ะ
พอใช่ก็เลยงวดนี้มั่นใจเลยเพราะว่างวดก่อนมันหลุดไปแล้ว
มันใหญ่ มันหลุดก็หลุดงวดหนึ่งแล้วมันสิ
ครับ
บ่หลุดมันสิบ่ผิดอีกนะ
ครับ
อย่างขี้ร้ายก็10ขึ้น
ค่ะ
มันต่อกันนี่ที่คำนวณหรือว่าที่นั่นไว้
ตามสถิติบัดติพ่อ
สถิติมันน่ะบ่มีบ่ผิดเด้ เรียงเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อย่านมันไปนะ
คำบ่ผิดนี่คือเลขวิ่งบ่ค่ะพ่อ
เลขวิ่ง
พอกระแดงมึงเลยครับ
อืม
เลขวิ่งนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็ถือที่จริงมัน3 4 5งวดนี่แต่ว่ามันมาเด่น4กับ5งวดก่อนมัน4 5 6มันบ่
อันนี้เป็นชุดบนล่างเหรอพ่อ ให้บนล่างมันบ่
เอาบ่ต้องเอาบนล่างแล้วไปไล่กันเอาเลยอยู่ในหันในจำนวน6 ตัวแต่ว่าวงให้แค่
อ๋อ ครับ
2ตัว
เลขบนหลายชุดเนาะครับเนาะ
วงให้เลย บอกว่าหลายสุด
วิชัยวันที่
ครับ
แต่ว่าเท่านั้นนั้น ย่านเฒ่าว่าทันได้อยู่เฒ่าว่าทันเฮ็ดดอก เฒ่าว่าเฮ็ดง่าย
พ่อโซ่บ่ครับ
พ่อใหญ่
พ่อโห
โห คำบางบ่แม่นคำปานเด้
ครับ
อยู่ในอันคำปานเนาะเขียน <laughs> มันบ่แม่นคำบางซื่อเฒ่า
<laughs> คำบาง
เจ๊ตังเขียนพ่อโหซื่อๆเด้
เออของพ่อโหนั่นแม่นอยู่
ค่ะ
เบิ่งอยู่ในอันเอ้า พ่อใหญ่คำปานว่าซั่นบ่แม่นคำปานเฒ่า
คำปาน
ผู้ใดน้อเฮ็ดคำเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
คำบางนั่นเฒ่า
เพิ่นบ่ทันได้อยากเปลี่ยนดอกเบิ่งทรง
ว่าในเบิ่งใน TikTok ก็ลงอยู่บ่
ฮะ
TikTok ก็ลงอยู่บ่
ลงอยู่ค่ะ
เห็นอยู่นะเมื่อวานกดเบิ่งยังเห็นเฒ่าอยู่นะ
บ่ โอ้บ่ บ่เป็นหยังดอกพ่อเดี๋ยวรอบนี้เขาเปลี่ยนชื่อให้จ้ะ
หากับซีเด่นตัวได้พ่อ
5 กับ4
เปลี่ยนชื่อให้
มัก
ท่อกัน
ทอกันเลยแม่นบ่ครับ
ท่อกันเลย หลีกบ่ได้
ครับ หนีกันบ่ได้มักทอกัน
พอสิฟันตัวเดียวเลยงวดนี้คือ5 4 คันเลขบ่เบิ้ลเด้คันเบิ้ลก็มีเท่านั้นล่ะ4
ครับ
4 5มันสิไปคือความคิดเฮาบ่ คันไปคือความคิดก็ห้วย คันว่าเลขอ้ายน้องน้องอ้ายนี่ว่าห้วยว่ามันจับวางหมดแล้ว คำนวณเดี๋ยวจบอันนี้คำนวณให้เบิ่งเลยก็ได้
จ้ะพ่อ
ว่ามันสิออกตัวใด
79เนาะพ่อเนาะ
7 9มันมีเท่านั้นถ้าเขียนมา
ครับ
50
แล้วก็79
มันมีอยู่
ห้าชุด
ขีดเส้นใต้สอง
5 หรือ4
1 2 3 4 5 6 6ชุดพ่อ
6 6 6 6 นั่นแต่เก่ามันเข้า6นะ
6ชุดครับ
เลขเต็มมันเก้าพู้นแหล้ว
ครับ
ชุดมันเต็มเก้าชุด
พอเลยคัดให้แคน
เก้าชุดหนึ่งหันเข้าหมดทั้งสองคันเขียนออกมาทั้งเก้าชุด เอาสูตรไปคำนวณถอยเบิ่งเลยก็ได้ อันนั้น แต่ว่าเพิ่นให้นี่บ่ฝันนี่มันตีไปจั่งใดก็บ่ถูก
เป็นตัวเลขของพ่อชัยนะคะ
ครับ
<laughs> มีแต่คำนวณอย่างเดียว
เข้ามาตลอดเป็นเลขสูตร
อ๋อไข่ของพ่อ
เพิ่นกินกันเพิ่งแล้วบ่พ่อ
อันไหน
41อ่ะ
น้อย14ดิ
หนึ่ง
14
14
ครับ
ของคุณแม่
ก็ได้
เพิ่ง
เพิ่นนี่
จังซี่
ฉลองกันเพิ่งแล้ว
บ่พ่อถึก 14
นี่คุณ
ครับ
ค่ะ
ของคุณแม่แหลมทอง
แถม
แถมทอง
แถม
แถมทอง
โอ้แล้วแถมทองเข้ามาไปเอาเจ้
แถม
แถม